วันนี้มองข้ามแพ้
อืม
ก็สม
นี่นะครับก็เป็นสภาพบ้านครับที่โดน เพื่อนบ้านนะครับฉีดน้ำเข้ามาครับ น้ำเจิ่งนองครับเปียกครับเปียก
อยู่บ้านคนต่างโรงเรียน
รอครับของเสียหาย
วันนี้ป้าเจ็บเอวเจ็บหลังป้าก็อดเอานี่
ฮัลโหล
จะหาวิธี
เออ ไม่ก็เนี่ยป้าเจ้าของบ้านมาดูแล้วเขาก็คุยกับคนข้างหลังบ้านอยู่
น้ำหมดแล้วป้าได้เดือน
ไม่แม่
บอกลูกตรงๆเลย
คือ
หักภาษีหักไอ้ยัง
ถ้าเสียงถ้าเสียงถ้าเสียงถ้า
แล้วมันก็มันใจว่าดื้อแต่อย่างว่า
ไม่
ก็ป้าละอ่อนนะก็ตึงบ้านละอ่อนขนาดมันดีเสียงดังลูกบ้านป้าไกลบ้านโคนนี่เนาะ
คุยแล้ว อืม โอ้ย อืมครับ ไม่มันร่วงเขียงร่วง
ละอ่อนมันก็อู้กันตามปกติเนี่ย
อ่ารู้แล้ว
กันนั่นเนาะป้าก็ได้ขอกับตัวเขาไงว่าบ้านมันใกล้กันนี่เนาะ นั่นเนาะ แล้วมาฉีดน้ำใส่บ้านป้านี่มันตึงใจถูกต้องแล้วย้ำมันมันก็มันจะ
เสียงดังก็เตือน
ไม่แล้วป้าลุงเขาพูดหยาบมากอ่ะ
อืม
ถ้าเสียงดังก็เตือนดีๆพวกผมก็ไม่ได้
เออ
ผมพวกผมก็มีสามัญสำนึกเหมือนกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมแกพูดเองมึง
มันก็เตือเดียวเนาะลุงเนาะแล้วเปิ่นก็มาปามแล้ว เปิ่นมาปามแล้ว แล้วลุงหนามีอย่างนะลุงลุงบ่สมควรจะมามาเนี่ยบ้านเปิ่นเนาะเปิ่นขอเตอะ
ไม่ได้ไม่เคยด่าเลย
บ่ฮู้อันนี้หลักฐานมันบ่มีเนาะเปิ่นก็บ่ฮู้เนาะเปิ่นก็ขอเตอะเฮ้ย
ไม่ลุงเตือนใช่จะหลับจะนอนผมก็เงียบแล้ว แล้วลุงก็ คว้า
จำมันเตอะลูกจำมันเตอะจำมันเตอะลูกจำมันเตอะ
จริงๆผมอยากจะพาเพื่อนกลุ่มที่มากินที่บ้านวันนั้นมาด้วยเป็นพยานป้า
เออจำมันเตอะเออ
โทษโทษครับ
อ่ะเรื่องมันแล้วก็แล้วไปแล้วอ้อนกันนี่ก็เปิ่นก็ขอ
อืมนั่นนะ
แค่น้ำสะอาดสะอาดต้องหัว
อะไรครับ
ถ้าผมฉีด
วันหลังวันหลังถ้ามีเสียงดังนี่นะกูจะว่าน้ำธรรมดาฉีดแล้วก็น้ำสะอาดฉีดนะกูจะน้ำขี้หลับเลยอะ
อ่าเนี่ยแล้วลุงพูดอย่างเงี้ย
ลุงใจเย็นๆหน่อยลุง ลุงใจเย็นๆหน่อย
เสียงดังอย่างเนี้ย
ลุงใจเย็นๆหน่อยลุงเฮาอู้กันได้ลุงจะมาน้ำขี้น้ำเยี่ยวหามันบ่ได้
แต่มันไม่ใช่ข้างเดียวมันหลายข้างแล้ว
ลุงอู้อู้
แต่นี่มันมีมันมีมีสี่ห้าคนเนี่ยมันมันจะพูดมันเสียงดังฟังเสียงเบาๆนะ
เออ อู้ด้วยมีเหตุผลลุงเหยลุงเปิ้นขอเด้ออู้แบบมีเหตุผลมาต้องใจ
เมื่อกี้อยู่ เมื่อกี้อยู่กันสอง
เมื่อกี้อยู่สองคน
อารมณ์ใส่กันลุง
คนนะ
เปิ้นขอเถอะ
เมื่อกี้อยู่สองคนครับ
เมื่อกี้อยู่กันสองคนนะ
เปิ้นขอเถอะ เออ
นะ
แต่นะบัวพี่แค้นแต่แต่นะป้าก็ป้าก็เกรงใจอยู่นะ เวลาเปิ้น
เปิ้นบอกแล้วมันมาด่าพ่อด่าแม่นี่มันบัดควรแล้ว
ลุงเปิ้นมาได้ไปบอกป้าเนาะ ลุงมาได้ไปบอกป้าแล้วปีสาวป้าเปิ้นอยู่นี่เนาะเปิ้นไปบอกป้าป้าก็มาป้ามละอ่อนนะลูกเคยป้าขอเนยเนาะก็ป้าทำอาชีพนี่ป้ามาทีหลังเปิ้นอาชีพ
บอกไป บอกว่าเนี่ย
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะดู
นี่มาทีหลังเปิ้นแต่ป้าก็พูดจะเนี่ยใดว่าป้าก็เท่าแล้วลุงก็เป็นมะเร็งเนาะ
คนอื่นที่ย้ายมาอีกรอบนึง ว่าจะมีอะไรไหมเพราะกูก็ไม่อยู่เหมือนกัน
ก็ถ้าบ่เก็บกินตรงนี้ก็ลุงก็ป้าก็บ่ฮู้จะเนี่ยอาชีพมันหยังแล้ว
ย้ายไหมแอป แอป
เออ
เราไม่อยากอยู่กับคนแบบนี้
ป้าขอเตอะอันเจ้าขอเตอะลุงเหยจะ
จริง
แต่นะลุง
ไปใส่อารมณ์กันเจ้าขอเตอะ
ลุง ยังไปจะว่าลุงมาเก่งใจนะลุงเก่งใจขนาดนะ
เออ
แต่ว่าเราอ่อนมาด่าพ่อด่าแม่ลุงนี่ลุง
ด่าตอนไหน
อันนี้เปิ้นก็มาหู้เนาะอันนี้เปิ้นหู้จำเตอะลูกเฮาจำเตอะลูกแล้วไปแล้ว
ไม่ได้ด่า
ได้นะ
จำเตอะ เปิ้นขอเตอะลุงเหยเปิ้นขอ
ลุงก็เดี๋ยว ลุงก็เดี๋ยวเขารบกวนตัวนะเพราะว่าธรรมดามันมีปัญหานะ
น่ะ ก็เมินเมินละอ่อนมันก็มีข้างเนาะ
ทำไมแล้ว แล้วพี่ที่เช่ารอบที่แล้วทำไมเขาถึงออกอะครับ
เออ อันนั้นเปิ้นจบลูกปีเขาเปิ้นจบ
อ๋อ ไม่เขายังไม่จบครับ
ไม่ไม่ลองไปถาม
ขอขอ
ปีปีนี้
พี่
ขอเหมือนกันนะขอเหมือนกันนะ
เขาเปิ้นย้ายไปอยู่พุ่นเปิ้นก็นี่เหมือนกัน
ลุงมาด่าพ่อด่าแม่ลุงนี่ลุงก็
เขามีเรื่องตรงนี้หรือเปล่าเขาถึง
เออ
ยอมนะ
ย้ายไป
แต่อืม
เมื่อกี้ผมพูดดีๆนะไม่ได้พูดอะไรเลย
ปีนี้เปิ้นก็อยู่สองคนแฟนเปิ้นก็มันจะมีปัญหานะแต่ว่าเปิ้นว่าเปิ้นดูทีวงทีวีอย่างก็เปิ้นก็ขอกับลุงเตอะอ่ะ
เนาะ
เปิ้นขอกับลุงเตอะอ่ะแล้วแล้วละอ่อนก็อันนี้อ่ะเออ
ลุงนี่มันจะมีปัญหานะลุงบอกคำเตือนถ้าเขาบอกกันข้างสองข้างก็โอเคอะ
น่ะ เนาะ
แต่มันห้ามมาด่าพ่อด่าแม่นี่มาเอานะ
อืม
ไม่ป้าพิสูจน์ว่าพิสูจน์เดี๋ยวให้
ป้าคะ
ไม่ให้คนคนเช่าใหม่อ่ะมาดูมาอยู่อีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวเขาเดี๋ยวป้าจะได้รู้แล้วว่า ผมมีปัญหาหรือคนข้างหลังบ้านมีปัญหา
บ่ใจมันหลายมัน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 เป็นกันทุกรุ่นนะลูกแต่ว่าแต่รุ่นก่อนๆเปิ้นก็ บ่พอตอใดเพราะเปิ้นเงียบเปิ้นข้างเดียวเปิ้นก็เงียบ
แต่เมื่อกี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะจริงๆไม่ได้โกหกด้วยซ้
อืม แต่หลายหลายครั้งอยู่มันมีมาเฟียงบ้านก็มีแต่เฮาบ่ฮู้เป็นไผไงมีหลักฐานไง
ำก็จะเป็นใครป้าจริงๆผมเลยบอกว่าเนี่ย
อืม
ไม่ไหวอะป้า
แล้วก็มีการแบบเอาน้ำสะอาดฉีดด้วยฉีดโดนตู้ยงตู้เย็น
อืม
พังขึ้นมา
ไม่ใช่นี่ผมไม่เอาเรื่อง
ป้าก็บ่ฮู้จะยาใดลูกถ้าป้ามีรายได้ตังอื่นป้าก็คงคงจะคงจะบัดนี้
จริง ครับ